เขมรย่องบุกแนวรั้วฐานภาคสองกลางดึกอย่างต่อเนื่อง ไทยสั่งการเด็ดขาดยิงทันทีหากล้ำแดน กองทัพภาคที่สองรายงานสถานการณ์วิกฤต กัมพูชาบุกซุ่มฐานปฏิบัติการกลางคืน ใช้ไฟฉายแสงแรงส่องหาทหารไทย ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยกล้องอินฟราเรด กัมพูชาส่งโดรนจำนวนมาก หกสิบถึงหนึ่งร้อย ลำต่อวัน สแกนหาทหารไทยมาเกือบ สอง เดือน ที่บ้านหนองจาน กำนันลีให้เงินชาวเขมร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือน กดดันไม่ให้ไทยรื้อถอน กองทัพอากาศประจำการเครื่องบินรบ เอ ที หก จำนวน แปด เครื่องที่เชียงใหม่ ฮุนเซนแสดงความหวาดกลัวอย่างมาก สหรัฐอเมริกายืนยันเร่งส่งยุทโธปกรณ์ให้ไทยตามกำหนด การประจำการครั้งนี้เป็นก้าวประวัติศาสตร์สำคัญ เสริมขีดความสามารถโจมตีทางอากาศและสนับสนุนภาคพื้นดิน ไทยพร้อมรักษาอธิปไตยและดินแดนอย่างเด็ดขาด